ยินดีเห็นไหมแสง
ครับมื้อนี้ก็มีโอกาสอันดีนะครับ
พระอาทิตย์เราก็จางหายไป
มาทำบุญ
สามารถรับรูปภาพกับลูกศิษย์ได้
อยู่วัดป่ามหาวันครับ
กองโดยการเปิดให้บูชาพระไตรได้เลยคุณโยมเจ้าหน้าที่เราส่วนหนึ่งโยมผู้ชายจิตอาสาก็ได้คุณโยมผู้ชายนั่นแหละ
ทำบุญ บุญถวายเพลิงองค์หลวงปู่นะครับนะ ครับ
เอาพานที่อยู่บนโต๊ะลงให้อาตมาหน่อย
บรรยากาศเบิ่งบรรยากาศในงานนำกันครับ
เพื่อให้โยมก็จะได้เจริญพรท่านผู้อำนวยการเรียกว่าพร้อมด้วยคณะได้ประชาสัมพันธ์ ในภาคการทำบุญของพี่น้องต่อไป เวลา สิบสองนาฬิกา ก็จะได้กล่าวอาราธนาพระเถระ เข้านั่งในแถวที่รับรองในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สังเวชปรากฏว่าวันนั้นมีราหุลซึ่งเป็นลูกชายเกิดขึ้นบ่วงแห่งตัณหาก็เพิ่มมากขึ้น ทำให้พระองค์เกิดความสลดสังเวช
ผู้ใหญ่บ้านวังใหม่ คุณรัชนีเจียมวิทยาศรีกุล บริษัทสมชัยเฟอร์นิเจอร์คอมเพล็กซ์จำกัดขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณแม่สุวรรณท่านอุราน นายทองคำสุนารัตน์ นายทองพวงมีชัย คุณรัชนีเจียมวิทยาศรีกุลขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพค่ะ
เรารัตนาหลวงปู่ก้านจิตตธรรมโมวัดถ้ำเป็ด หลวงปู่เสถียรคุณวโรวัดถ้ำพระภูวัว หลวงปู่หนูเบยสิรินโรวัดอุดมสังฆกิจ หลวงปู่เข็มสุกิโว วัดโนนนิเวศและเมตตาพิจารณา
เรียนโลศรัทธามหาชน บัดนี้ถึงเวลาละสังขาร
มาพี่ลูกเจ้าอี้เจ้าอี้มาแถวพ่อ
พ้นวัฏฏะสงสารผ่านฉลุน
ยืนซื่อนี่ยืนกลางพ่อนี่ ยืนนี่ยืนข้างหน้าแม่
มรณภาพลับจากเบื้องบน สู่สวรรค์มรรคผลยนต์เมืองนอน เหลือเพียงถ้อยธรรมะไว้จารึก เตือนสำนึก มวลชนคนนับแสน ผู้สืบทอดทางธรรมอันแน่นแฟ้น เป็นเกลียวแกนแก่นทองของชีวิต กราบนมัสการหลวงพ่อเฉลิมอภิวัณโณ ขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติ
ก็จะได้พาหมู่คณะขอขมา นิมนต์ครับเพราะว่าตอนนี้ฝนลงแล้วนิมนต์ครับผมขอโอกาสองค์ครูอาจารย์ทุกรูป ถ้าเรา เติมก็ได้นะเพราะว่าเชื้อเพลิงด้านในมีอยู่แล้วครับเดี๋ยวจะไปเพิ่มทำให้ไฟไม่ลุกไหม้ ให้ถามพระเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้วยเวลาขึ้นไป คุณโยมสามารถเข้าบริเวณ ในพิธีได้ สามารถถ่ายรูป